เขาเจ้ามามอบให้เจ้าหมดเลยเจ้
จ้าเขาเจ้าเอาอัน มาให้ปานนี้ เลขอยู่อัน ที่เขียนตัวสีแดงๆนั่นอยู่อัน
โอ้
หลังกองมันนั่นเทิงๆมันเป็นกระจกมันบ่จ้ะ
อ่า
มันเป็นกระจกไอ้ทับลอตเตอรี่ไว้อยู่
อืม
ไอ้ เขียนอยู่เทิงเทิงนั่นตัวสีแดงๆมีสองตัว
อืม
เขียนติดไว้
อืม สวัสดีครับผมสวัสดี FC ทุกท่านครับผมเนาะที่ดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับเนาะเอามือนี้ มาแล้วครับผมใครที่รอคอยแนวทาง เจ๊เหงียนครับผมเนาะให้มาตั้งแต่ ต้นคลิปพี่น้อง คนโทรมาถามหลาย เนาะ ฟันบน47ฟันล่าง59ล่างหลักหน่วย คือ9ตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อเข้ามา 2-3 งวดติดแล้วสำหรับล่างงวดที่ผ่านมา ฟันล่าง หลักหน่วย8ครับออก28ก็นานนั่นกับฟันมาครับผมเนาะ เข้าตรงๆงวดนี้1กันยาฟันล่างไปที่9ครับผมหน่วยล่างเนาะ9แต่ เจเพิ่นจับคู่ให้ก็คือ59ล่างครับผมเนาะแล้วก็ คนโทรมาถามพี่น้อง รอเลขท้าย3ตัวพี่น้อง เนาะรอเลขท้าย3ตัว โอ้เขามาถาม เอามือนี้มีคำตอบพี่น้องเนาะเดี๋ยวมือนี้จะ โทรหา เจเพิ่น เอาสำหรับชุดต่องวดพี่น้องหลักร้อยบนเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้ไว้ที่1กับ9แต่ว่า2ตัวเพิ่นให้47ครับผม ถ้าจับ3ตัวก็147 947เนาะที่ให้ไว้ นี่ครับชุดต่องวดพี่น้อง เนาะ เอามือนี้ รอติดตามน้ำกันครับผม
เอาอยู่ด้วยจ้ะ
เอาครับผมเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีเจ๊เหงียนครับ
จ้ะ
เอาสวัสดีพี่น้อง
สวัสดีจ้ะ
FC ทุกผู้ทุกคนครับผม รอกันทั้งประเทศเลยพี่น้องเด้อ เนาะว่านกับโทรมาถาม จากกรุงเทพกรุงไทย รอ3ตัวเพิ่นจะไปหยิบลอตเตอรี่พี่น้อง3ตัว ท้าย บ่รู้ว่าจะมีบ่ เนาะมื้อนี้เจ๊เหงียนเพิ่นจะมา ย้ำให้ โค้งสุดท้าย เนาะ เป็นไงเจ๊
จ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับผมฝันดีไหม
ฝันดีอยู่จ้าแต่ว่า
แต่ว่าจังไหน
เลขก็ยังย้ำตัวเก่าอยู่จ้าเลขล่าง
โอ้ ตอนหลังเลขออกฮอดมือเลขสิออกงวดสิมานี่ก็ยังตัวเก่าคือเก่ายืนยันคือเก่าแม่นบ่
จ้า
ก็คือ หน่วยล่าง คือ9แค่
หน่วยล่างเลขเก่าคือเก่าจ้า
เลขเก้ายังบ่เปลี่ยนแปลง เพิ่นฟันมา3งวดแล้วพี่น้องเนาะ2งวดติดแล้วที่อยู่กับทางช่องมา เขาตรงๆพร้อมสำหรับล่าง เนาะงวดนี้ฟันมาก่อนจะดังพี่น้อง ก็คือเก้าล่าง หลักหน่วยเนาะเจ๊
จ้า
หลักสิบเจ้าเด้
หลักสิบก็ เอา หาเก่าคือเก่าเหรอจ้า
โอ้59พี่น้อง แคน น้อยๆ ฟันล่างพร้อมมันบ่เจ๊
จ้า
59เจ๊เพิ่นฟันล่างมาได้พี่น้องเด้อเก้าหลักหน่วย ผู้ใดอยากรูดก็รูดได้เลยเนาะเจ๊เนาะ
จ้า
แต่ว่าถ้าใครงบน้อยก็คือ59ล่างเท่านั้น เป็นจังไดเจ๊บัดฝันจังไดฝันจังไดเป็นตาได้เป็นตัวบ่
แต่ว่าฝันเมื่อคืนนี่บ่รู้ว่ามันสิ
อ่ะ เป็นไหน
อันนี้ฝันว่า มีคนเอาลอตเตอรี่มาให้จ้ะ
ว้าย
ก็เจ้าเอายกมาเป็นแผงเลย
โอ้ แผงอันเป็นภาพที่เขาเจ้ามาขายน่ะ บ่
จ้ะเป็นแผงไอ้ที่ก็เจ้าเอา ใส่ลอตเตอรี่มาขายนั่นล่ะจ้ะ
เขาเจ้ามามอบให้เจ้าหมดเลยเจ้
จ้ะก็เจ้าเอาอัน มาให้ปานนี้ เลขอยู่อัน ที่เขียนตัวสีแดงๆนั่นอยู่อัน
โอ้
หลังกองมันนั่นเทิงๆมันเป็นกระจกมันบ่จ้ะ
อ่า
มันเป็นกระจกไอ้ทับลอตเตอรี่ไว้อยู่
อืม
ไอ้ เขียนอยู่เทิงเทิงนั่นตัวสีแดงๆมีสองตัว
อืม
เขียนติดไว้50
อืม อืม อืม
เราก็เลยถามเขาว่า ขายใบละ50บ่หรือจังใดก็เจ้าก็เลยว่า บ่ทั้งเบิดนี่ล่ะว่าซั่น
หมดแผงอัน
ให้หมดแผงมัน ในราคา50วางสิล่ะจ้ะ
อืม
ก็เลยว่าเอ้า คือสิขายถูกแท้ซั่น หนูก็เลยไปหยิบมาใบหนึ่ง
ครับผม
หยิบลอตเตอรี่มาใบหนึ่งบัดนี้ก็เลยจ่ายเงินกระเจ้าไป100กระเจ้าก็เลยว่า บ่แม่น ขายทั้งหมดหาไอ้ ทั้งหมดอยู่ในอันนั้นเลย50 บาทกระเจ้าว่า
เออคือหมดแผงอัน50 บาทเขาเจ้าสิขายแค่นั้น
จ้ะ
ให้100ก็บ่เอา
บัดนี้ จ้ะให้100กระเจ้าก็บ่เอา
เออ
บัดนี้ ก็เจ้าเลยยกไป ดึงออกมาจากแผง ดึงออกมาจากแผงมาเป็นนั่น นี่ไว้ก็เจ้าเลยยื่นให้เบิด ก็เลยว่าบ่เอาก็เจ้าเลยว่า
เออ
เอาว่าซั่นมันเป็นของเจ้าเจ้าซื้อแล้วว่าซั่น
โอ้
ก็เจ้าเลยเอาให้ทั้งนั้นเบิดแผงจ้ะ
เออ คือเหมาแผงเลยตัวนี้ 50 บาทนี่
บัดนี้ จ้ะ พอกันก็เจ้ายื่นลอตเตอรี่ให้แล้วหนูหยิบมา กำไว้ในมือว่าสิเบิ่งว่ามันเป็นตัวใดแต่ว่าไก่มันบินเข้ามาแต่ไสบุนี่
เออ
หลายหลายแต่ว่ามันเป็นลูกไก่แม่จ้ะ
เป็นลูกไก่
จ้ะมันเป็นลูกไก่น้อยยังตัวเหลืองๆอยู่
โอ้
บินเข้ามา
อืม
บัดนี้ก็เลยมันบินเข้ามามัน เฮ็ดให้มันใบลอตเตอรี่หลุดออกจากมือ
อืม ว้า
หนูก็เลยสูนให้ไก่ก็เลยเอาอันไม้กระตีไก่ตายเบิด
ไก่ตายพร้อมไก่น้อย
ค่ะ
ไก่น้อยตายพร้อมบ่
จ้ะไก่น้อยตาย
กำลังว่าสิได้เห็นเลขเตี้ย
จ้ะ
ไก่น้อยบินเข้ามาหยุมลอตเตอรี่หลุดมือศูนย์แห้งเตี้ย
ว่าสิ จ้ะ
แสกฟาดตายคอรอเลยเตี้ย ปะโถ
เอาไม้ตีไก่ตายเบิด
โอ้
ไก่หัวกับเบิดนี้เนาะให้ตีจนตายเบิดเนาะ
ไก่น้อยก็บ่บินหนีเลย
จ้ะ
ปะโทปะโทพี่น้องเอ้ยบาดนี้ โอ้ มันอยู่แล้วบ่เจ๊ หึ
บ่รู้คือกันแต่ว่า
โอ้พี่น้อง
มันคือเป็นปริศนาคือเป็นอันนี้สินี่
เออพี่น้องแปลเอาเด้อพี่น้องเด้อ ห้างหมดแผงที่ว่า ลอตเตอรี่เพิ่นมาขายให้หมดแผงเลยเขาเจ้าขายแค่50 บาท เนาะ แล้วก็
จ้ะ
กำลังสิเบิ่งตัวเลขกำลังสิเบิ่งว่าดึงขึ้นมาแล้วว่าสิเบิ่งตัวใด จะเลือกเอาแม่นบ่นี่
จ้ะ
แต่ว่าบ่ทันได้เห็นเลขลอตเตอรี่ไก่น้อยจักบินมาใส่พี่น้อง เขามาป่วนหน้าด่างว่าสั่นพี่น้องศูนย์แห้งว่าสั่นพี่น้องใส่ฟาดตายเบิดตายคอรอเลย ฟาดโธ่ เอาไก่น้อยก็สิบ่ ตัวใดล่ะเจ๊ เมื่อแปลบ่หรือว่าจังไดหรือว่าเลขถูกแล้วบ่ หืม
แต่ ก็บ่รู้คือกันว่ามันสิแปลเป็นตัวใดแต่ว่าก็ เพราะว่าบ่เห็นตัวเลขนะจ๊ะ
เอาแปลเอาเด้อ
แต่ว่าซื้อลอตเตอรี่
เออ
หนูซื้อลอตเตอรี่ไว้นี่กับ
ฮะ
ที่หนักสุดก็มีอัน แต่392
เอา ซื้อหลายใบแม่นบ่
ที่หลายใบเนี่ยจ้ะ
เออซื้อหลายใบ
อันใดก็จ้ะ จ้ะ
โอ้แต่
ซื้อหลายใบไว้นี่มีแต่ ลงท้ายด้วย392จ้ะ
อืม โอ้ซื้อลอตเตอรี่392เลยพี่น้องเด้อ392เอามัน ได้มาแต่ไสเจตัวนี้ สิจังบ่ได้ยินเปิดเผยหรือว่าเป็นโค้งสุดท้ายบ่
392นี่เป็น ออกมาจากต้นใน เมื่อไม่เลิกจ้ะ
หือ
เพราะว่าต้นไม้อยู่อั่นบ้านมันออกดอกจ้ะ
อ่ะ
ก็เลยเบิ่งตัวเลขอยู่ในใบมัน
โอ้ อืม เอ้ยเห็นตัวเลขก็ไปมักตัวนั้น
จ้ะ
อืม
เด็กเด็กคำนวณกับซื้อคือเก่าน่ะจ้ะแต่ว่า
เอาสำหรับเลขคำนวณ
ก็เลยซื้อใบอันนี้
สำหรับตัวเลขคำนวณ
ซื้อน้ำ
นั่งตัวเก่ามันบ่เจ้
จ้ะยังโตเก่า
ก็คือ บนนะก็คือ สามตัวนะก็คือ
47
47เนาะ
4774จ้ะ
47 147 947เนาะเจ้เนาะ แม่นบ่
จ้ะ จ้ะ 947 147
อ่า 147ได้อพี่น้องเด้อ147 947 แล้วก็47ตัวเพิ่นเน้น แล้วก็ล่าง 59
จ้ะ
59 วิ่งเก้าหน่วยเลยพี่น้องเด้อ แล้วก็59 49กันไว้ อันสามตัวท้ายลอตเตอรี่มีปูเพิ่นมาบอกว่าเจ๊งวดนี้คนรออยู่
ขายลอตเตอรี่
สามตัวท้าย
อ๋อ ยังบ่ทันอันนี้จ้ะ
โอ้ยังบ่ได้
จ้ะก็มีแต่นี่ล่ะ
โอ้
มีแต่อัน 50ซื้อลอตเตอรี่ในฝันนั่นแหละ
เนาะอาจจะเป็นตัวนี้เนาะ
จ้ะ
หรือว่าอาจจะเป็น392นี่เนาะ
392 392มันอยู่ต้นไม้อะจ้ะ
งามได้บ่เจ๊งามได้บ่เจ้าเห็นคักได้บ่
จ้ะมันอยู่ใบไม้ มันออกดอกทั้งสองต้นนะทั้งสองกระถาง
โอ้
ก็เลยเบิ่ง
อ่ะ
เด็กอยู่ในกระถางอะจ้ะ
ครับผม พี่น้องเอ้ย เอาพิจารณาดูเอาเด้อ เนาะนี่แหละ โค้งสุดท้ายของเจ๊เหงียนครับผมเนาะคนที่รอคอย เนาะให้มาแล้ว เลขสูตรเลขอิหยังก็คือเก่าเช่นเดิมเช่นเคย แต่ว่าเพิ่มเติมมากก็คือ เลขฝัน เอาไปพิจารณาเบิ่ง เนาะ เอาฝันดีอยู่แล้วเจ๊เนาะวันนี้เนาะ
จ้ะ
เอาตามนั้นละพี่น้องเนาะขอ ให้มีโชคมีหมานนำกันเนาะขอบคุณเจหลายๆครับ
จ้ะสวัสดีจ้ะ
เอาครับผมเนาะ ขอบคุณเจ๊เหงียนครับผมเนาะว่านเพิ่นยากพี่น้อง ก็ให้พิจารณาเบิ่งเอา เนาะ สำหรับล่างก็ยังเน้นเหมือนเดิม เพิ่มเติมขึ้นมากก็คือเลขฝันพี่น้อง เนาะ เนาะเอาแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ เนาะสุดตองวดก็เห็นแล้วล่ะแต่ว่ามื้อนี้แต่ว่าโค้งสุดท้ายให้ อย่าลืม47ด้วยเป็นเลขสูตรเลขคำนวณ โอ้เดี๋ยวเอ็มมี่จะเขียนให้ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง ทั้งหมดทั้งมวล ทั้งหมดทั้งมวลครับผมเนาะ ตัวเลขของเจ๊เหงียนครับผมเนาะ มีเลขฝัน เลขคำนวณ ตัวนี้ยังคงเดิมเลยพี่น้องเด้อ 47 ที่เพิ่นให้มาต่องวด 59 ให้มาต่องวดล่าง แต่ว่าตัวนี้คือเลขฝันล่าสุดครับผม ขอให้เฮงๆ ปังๆ ใครที่รอเจ๊เหงียนครับผม สำหรับคลิปนี้โชคหมานครับ เอาช่องนี้ทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับผม แคปหน้าจอเอาพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้ายเจ๊เหงียนครับ เลขคำนวณ เลขฝัน 50 นี่แดงจึ่งขึ่งพี่น้อง เอาตามนั้นครับผมเนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ โชคหมานครับผม รวยยกช่องครับผม สำหรับเจ๊เหงียนครับ